สวัสดีครับท่านผู้ชม นะกลับมาพบกันหลังหวยออกเป็นประจำนะครับ นะแล้วอาทิตย์หน้าก่อนที่จะถึงวันหวยออกเราก็จะออกโค้งสุดท้าย เทปแรกที่หลังหวยออกเนี่ยเราก็จะเป็น 9 ขั้นตอน ซึ่งเราก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังคร่าวๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของ เลขเด็ดนะครับประจำงวดที่ 16 ธันวาคม 2568 เนี่ยนะครับ เราต้องพูดถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ลูกศิษย์ที่ส่งมาบอกว่ามันเป็น 22 ออก 22 จริงตามนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราก็มีหวยกระดานนะครับหวยกระดานเราก็บอกแล้วข้างล่างมี 2 ซึ่ง 2 มันก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ก็โอ้โหแบบ Amazing มากเลยนะครับ ข้างบนออก 252 ข้างล่างออก 22 โอ้โห นะไอ้146 196 ที่เราคาดหวังเอาไว้ในใจของผมเองนะไม่ได้พูดออกมาเนี่ย มันไปอยู่ข้างหน้าท่านี่นะครับ <laughs> เนาะ ก็มีคนที่เป็นแฟนประจำ ชอบโทรมาก่อนเที่ยงนิดหน่อยถามว่า ถ้า2มาแรงจริงๆข้างล่างเนี่ย2แทงยังไงเราก็บอกว่า2แทงไปเลย19ประตูนะครับนะงวดนี้มันมีเบิ้ลอยู่เรื่อยๆนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกมันจะมีเบิ้ลมีหามก็แทงไปเหอะนะแทงไปเลยนะไม่ต้องเป็นไรนะครับ ก็เขาก็เชื่อฟังก็ได้นิดหน่อยเราก็นิดหน่อยเหมือนกันนะครับเราก็มีเลข2ที่เราชอบนะเราก็ มองจากไอ้ที่เคยเห็นนั่นแหละก็คือหมายความว่า ตัวกาลกินีนั่นแหละที่บอกว่าลูกศิษย์บอกว่ากาลกินีจะมานะครับนะงวดที่แล้วเนี่ยดาวกาลกินีเนี่ยนะครับ นะมันก็มีทั้งเบอร์2เบอร์1แต่มันมี2ทั้ง2ตัวเพราะว่างวดธันวาเนี่ยนะ ลัคนาราศีเมษ พักทวารสังสะก็เป็นราศีเมษก็เลยกลายเป็นว่าเมษคือเบอร์3กาลีคือเบอร์2เท่ากับ2 2เด้ง ผมถึงได้ เขาเรียกแล้ววงเอาไว้เลยว่า2เนี่ยเด่นสุด นะเราก็เลยได้2มานิดหน่อยนะ แต่ว่าเพราะความที่ว่าเราเป็นคนราศีมังกร โอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์แบบยิ่งใหญ่หรือมหาศาลอะไรมันไม่มีเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับ เสาเนปจูนมันไปอยู่ที่ราศีมีนมฤตยูที่ราศีพฤษภ มฤตยูอยู่ที่ภพการเงินของโลกตอนนี้ก็ข้าวยากหมากแพงนะครับนะทุกแห่งทุกหนขายของไม่ดีนะก็ถือโอกาสที่ว่าให้ประหยัดประหยัดในช่วงนี้จะดีที่สุดนะครับส่วนเสาเนปจูนเนี่ยมันมาจากหน้าที่การงานเสาเนปจูนลงวินาศโลกนั้น เศรษฐกิจก็ไม่ดีงานก็ไม่รุ่งนะครับมีปัญหาส่วนถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็หมายความว่าคนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดราศีมังกรนะครับคนที่เกิดราศีมีน ระวังเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยเรื้อรัง ถ้าคนอายุเยอะขึ้นไป60ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคเรื้อรังประจำตัวเช่นภูมิแพ้หอบหืดหัวใจ โรคเกาต์โรคเข่าโรคกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นแล้วดาวมันจะเดินเสียไปจนถึงเดือนก็เรียกว่ากลางปีหน้าไปเลยอ่ะนะแต่ที่จะแรงที่สุดก็คือ อยู่ในเดือนมกรากุมภามีนานะครับเสาเนปจูนแปลว่าเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าปีนี้ ตั้งแต่ กลางปีเป็นต้นมาเนี่ยฝนเยอะจะมาเพิ่งจะหมดฝนไปเมื่อไม่นานนี้เองเนี่ยนะครับมันเลยหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับนะก็รบกวนเท่านี้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องเข้า เลขเด็ดของเรานะครับเลขเด็ดของเราก็คืองวดนี้วันที่16ธันวาคม2568สิ้นสุดการออกรางวัลก็ประมาณบ่าย 4 โมงเย็นคราวนี้ก็กลับมาที่จังหวัดนนทบุรี หวยออกวันอังคารคราวที่แล้วออกวันจันทร์คราวนี้ออกวันอังคารนะครับ แรม11ค่ำเดือน1ปีมะเสง ซึ่งตอนนี้นี่นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยถ้าเราลองเอาวันเดือนปีเกิดขึ้นแรมของวันหวยออกมหาเศรษฐพระจอมเกล้าเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างแม่น คราวนี้นี่วันที่16ธันวาคม2568เนี่ยเศษพระจอมเกล้านี่นะครับมันตกเศษหนึ่งเสาเรือนไหม ชะตาใครทั้งชายหญิง ไร้เรือนที่จะพักพิงแหล่งที่พักพำนักเนาหมายความว่า งวดนี้ก็ยังจะ กินเรียบเหมือนเดิมเจ้ามือรวยครับผมนั้นแล้วก็หมายความว่า ขอให้แฟนคลับเล่นนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคออย่าทุ่มเทนะครับหวยมันดิ้นได้นะครับไม่มีโอกาสจะถูกหรอก0ถึง9เนี่ยนะครับ99เนี่ยมันตั้ง99ประตูโดนกินนะครับเพราะนะ <laughs> เล่นพอหอมปากหอมคอพอนะครับแต่ผมก็จะพยายามช่วยสโคปให้มันแคบลงมานะให้ตัวเดียวที่มั่นคง นะเดี๋ยวค่อยๆฟังนะครับฟังแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะข้อที่1คราวที่แล้วว่าวันจันทร์ว่าจันทร์เด่นใช่ไหมจันทร์เลยมา2เลยมาคราวนี้อังคาร นะอังคารก็ยังเป็นก็เรียกว่าลัคนาราศีเมษ ตนุรักเป็นดาวอังคารนะครับแล้วก็ไอตัวลัคทวรสังสะก็เป็นดาวอังคาร ผมบอกล่วงหน้าได้เลยนะครับว่างวดนี้มี3แน่นอนฟันธง 100% นะครับนะแล้วก็มี8เป็นกำลังของดาวอังคารก็อาจจะมี8แฝงเข้ามาด้วยนะครับ <coughs> หวยข้อ2หวยออกวันอังคารกลางเดือนหวยโบราณบอกว่ามี019ของอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามี138นะ ข้อ3เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันอังคารมี0มี5มี3นะมี3ยังไงก็มี3นะครับแล้วดาวพฤหัสมันเดินถอยหลัง <coughs> ดาวพฤหัสเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีมิถุน29องศากว่านะครับ แล้วมันก็จะถอยหลังยาวจนถึงเดือนกุมภามีนานู่นเลยนะครับ นะถอยยาวเลยนะ แล้วคราวนี้นี่นะก็เป็นเหมือนกับสถิติ หวยเพิ่งออกอะไรไปเลขไหนก็ตามมันจะไม่มาซ้ำแสดงว่า5 1 4และ2มันออกไปแล้ว คราวนี้ไม่มาแน่นอนมันก็จะมาเรื่อง0 3 8 6 7นะครับนะ ให้จดไว้ก่อนนะฟังไว้ก่อนนะครับ หวยออกวันอังคารก็4หลักร้อยมี2 5หลัก10มี3 0 5หลักหน่วยแรม11ค่ำมีเลข7เห็นไหม เดี๋ยว7ก็กลับมาอีกนะครับ มันสลับไปสลับมาอยู่แค่นี้แหละครับ ข้อ5หวยออกเดือนธันวามี5มี4เห็นไหมธันวา5กับ4ออกกัน อุตลุดเลยนะครับ ข้อ6ตารางเลขล็อก ถ้าหวยออกวันอังคารก็มี31 33 35 38โอเคไหมแล้วถ้าบอกว่า8จะมีเป็นกำลังของดาวอังคาร ก็มี81 83 84 89นะครับ8338สวยผมบอกได้เลย <coughs> แล้วก็สัตตเลขวันอังคารนะครับข้อ7 5เป็นธนัง1เป็นโภคา <coughs> ก็8ทักษามหาลูก1เป็นเดช6เป็นสีนะครับ งวดนี้6อาจจะกลับมาอีกได้นะครับแต่3เนี่ยเต็งเลยนะครับเต็งจ๋าเลยนะครับ นั้นข้อ9ข้อสุดท้ายดวงไทยลัคนาราศีเมษธาตุไฟอยู่ปลายราศี29องศา56ลิบดากิจการนักษัตริย์โจโลเลิก หมายความว่าเหมือนโดนโจรปล้นนะครับ <laughs> เขาบอกว่าไฟไหม้นี่นะ โจรมันขึ้น10ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวดังนั้นแล้วมันเหมือนโจรปล้นก็คือมันจะกินเงินเราไปเรื่อยๆก็เล่นเล็กน้อยก็พอนะครับนะอยากจะเสริมดวงดูดวงติดต่อ Ajarn Kitti นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นข้างล่างนะครับนะนั้นแล้วเอาสรุปกาลกินีให้เลยละกันที่ว่ามาบ่อยจังกาลกินีนะครับกาลกินีคราวนี้เนี่ยนะครับ หวยออกวันอังคารตนุรักษ์อยู่ราศีเมษ ลัควรสังสะอยู่ก็อยู่ราศีพิจิกหมายความว่าเลข3ทั้ง3เบิ้ลเลยนะและกาลีเป็นเลข2เบิ้ลเลยดังนั้นแล้วก็หมายความว่า3มีสิทธิ์2ก็อาจจะแซมๆเข้ามาได้ในหลักร้อยหลักพันแล้วแต่นะครับ นะดาว5พักถอยหลังดาว0พักดาวเนปจูนมนนะครับกฎข้อที่4ที่บอกว่าหวยออกแรม11ค่ำมีเลข7งวดต่อไป30ธันวานะครับเป็นวันอังคารขึ้น11ค่ำมีเลข6แสดงว่า6กับ7กับ3กับ8นะ6 7 3 8นะ4ตัวนี้นะครับเอาไปเปรียบเทียบกันกับ อาจารย์ท่านอื่นนะครับนะเพราะผมรู้ว่าทุกคนก็มีข้อมูลเยอะนะวันนี้ก็สรุป 9 ขั้นตอนให้เพียงเท่านี้แต่ยังมีข่าวดีนะครับนะของลูกสาวผมเข้าไปเพิ่ม skill เพิ่มเทคนิคเพิ่มความรู้ความสามารถขอเชิญน้องนุชครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
จ้า
วันนี้พาสมาชิกใหม่มาเข้ากล้องด้วยนะคะ เพื่อเติมสีสันนะคะ น้องฮอปเปอร์สวัสดีค่ะ
ชูก้าไรเดอร์นะ
<laughs> ก็น้องนุชเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้ว่าเลี้ยงก็เลย ตามมาดูก็มีนะคะ ก็วันนี้แวะมาบอกโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังให้ราคาพิเศษท่านผู้ชมเหมือนเดิม แต่บอกไว้เลยว่าปลายปีนี้สุดท้ายแล้ว ปีหน้าขึ้นราคาแล้วนะคะสำหรับคิ้วสีฝุ่นนะคะที่ให้อารมณ์เหมือนว่าเวลาลอกแล้วเนี่ยจะเหมือนว่าเราเขียนคิ้วนะเขียนคิ้วบางๆ เหมาะสำหรับทุกสไตล์การแต่งหน้าเลยนะคะ ถ้าชอบแต่งหน้าแนะนำคิ้วสีฝุ่น เพราะว่าสีเขาเนี่ยจะให้ความ เหมือนเราระบายสีเขาตลอดเวลา เวลาที่เราออกงานออกอะไรเนี่ยไปเติมไปเขียนเนี่ยง่ายกับชีวิตนะคะ ให้อารมณ์เหมือนว่าเรา สักคิ้วสไลด์แบบโบราณมานะคะถ้าเป็นรุ่นวัยสวนิดนึง คือเทคนิคนั้นเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว ตอนนี้เขาปรับเป็นคิ้วสีฝุ่น หรือว่าเรียกว่า ombre ก็ได้นะคะลูกค้า ราคานะคะน่ารักนะคะ ได้ศาสตร์โหงวเฮ้ง Ajarn Kitti ได้ศาสตร์โหงวเฮ้งที่นุชชีเรียนมาถึง 5 อาจารย์นะคะ เริ่มต้นที่ 1,990 บาท ไม่มีบวกเพิ่มแล้ว จะเป็นงานแก้หรือจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่มา ถ้านุชชีประเมินว่าทำได้เนาะ มีรอยสักมาก่อนหน้านี้แต่จางแล้ว แล้วทำได้แล้วลูกค้า consent หรือว่ายินยอมนะคะ เราก็ให้ราคานี้ไม่มีว่ามาบวกหน้างานเนาะ เหมือนแบบว่าอย่างถ้าเป็นเจ้าอื่นๆนะคะ มันจะมีเรื่องของงานแก้เรื่องของงานที่ว่าเราจะต้องทำเพิ่มมีบวกนู่นบวกนี่ อันนี้บอกเลยว่าจบที่ราคานี้นะคะ นุชชี่ทำเองทุกเคสนะคะ นัดนะให้โทรนะคะ หรือว่า LINE ที่ขึ้นจะมีบาร์โค้ดจะมีตัว QR code ให้สแกน ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามคิวได้เลย ตอนนี้นุชชี่ว่างจากงานอีเวนต์แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มรับลูกค้านะคะ run คิวไปได้เรื่อยๆนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ สอบถามนะคะ เรื่องคิว เรื่องเวลา ส่งรูปประเมินเบื้องต้นได้ถ้าหากมีข้อสงสัย เพราะว่าบางท่านนะบอกว่ามีรอยสักอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แนะนำให้ส่งแบบชัดนิดนึงนะคะ ลูกค้าคือสักถ่ายแบบแสงแบบที่ว่าไม่เบลอนะคะ แล้วก็แบบไม่เขียนคิ้วมานะคะ ส่วนการสักคิ้วแบบ hair stroke หรือว่าการสักปากฝังสีปากนะคะ เพิ่มความสว่างให้สีปากเราเนี่ยเสริมโหงวเฮ้งให้เวลาเราพูดจาอะไรเฮงๆปังๆ ดึงดูดทรัพย์เข้ามานะคะ ราคาเนี่ยให้ลดไปเลยนะท่านละ 500 บาท โดยที่ไม่ต้องมีคู่มาเราหาคู่ให้ ราคานี้นะคะให้ถึงปลายปีเช่นกัน เป็นราคาที่น่ารักมากๆนะคะ ทักมาสอบถามได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าการสักคิ้วแบบลายเส้น hair stroke เนี่ยมันต่างกับการสักคิ้วสีฝุ่นอย่างไร ส่วนการสักปากเราก็มีเทคนิคแบบ 2 เทคนิคนะคะ ก็คือสักปากแบบสีเดียวก็คือแบบว่าเป็น matte นะคะ lip brushing กับ two tone ก็คือมันจะมี tint ด้านในที่ออกอารมณ์แบบว่าวัยรุ่นเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ปากไม่คล้ำมาก แต่ถ้าปากคล้ำมากแนะนำให้แก้คล้ำก่อนนะคะลูกค้า ส่วนในเรื่องของการต่อขนตาค่ะลูกค้าก็ตอนนี้นะคะให้ราคาโปรโมชั่นที่ 1 ใบเทามีทอนทุกเทคนิคค่ะ เทคนิคแบบต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นสไตล์ธรรมชาติให้อารมณ์เหมือนว่า เราไม่ได้ต่อมาหรือไม่ได้ไปติดมาเป็นแผงเป็นก้อนแบบนั้นเนาะมันดูแล้วมันให้อารมณ์พลิ้วไหวนะคะ ใครที่ชอบต่อขนตาเพื่อที่ว่าประหยัดเวลาในการแต่งหน้าแนะนำเลยนะคะทำแบบละเอียดทำแบบเส้นต่อเส้นช่างใจเย็นนะคะ แล้วก็กาวที่ใช้หรือว่าขนตาที่ใช้นะคะ มีคุณภาพนำเข้าจากเกาหลีนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เครื่องมือทุกอย่างในสตูดิโอนะคะ sterilize นะคะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ระดับแบบการแพทย์เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาชานะคะ ก็เป็นยาชาที่นำเข้าจากเยอรมันเกรดโรงพยาบาลค่ะลูกค้าไว้ใจได้เลยว่ามีความปลอดภัยและช่างทำเองทุกเคสไม่มีการโยนงานนะคะ แล้วก็มาถึงที่สำคัญเลยนะ ได้ทำเลยด้วย ไม่ต้องมานั่งรอคิวอะไรใดๆ เพราะว่าเรานัด based on appointment ก็คือโทรนัดกับนุชชี่โดยตรงค่ะลูกค้า วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะ ยังไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะมาสักคิ้วสักปาก หรือว่ามาทำดวงพิชัยสงครามกับอาจารย์กิติให้เฮงๆ ปังๆนะคะ ลูกค้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สนับสนุนให้เราอยู่ได้ เพราะว่าเราไม่คิดค่าใช้จ่ายลูกค้านะในการให้เลขนะคะ
ครับ ให้ความรู้อย่างเดียว
ใช่ช่องเราก็คือว่ามีแต่ให้กับให้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นรบกวนสนับสนุนหรือว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยค่ะลูกค้าค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ ครับ จ้าวันนี้รบกวนเท่านี้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า